สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาหน่อย เอฟ ซี ศิลปินทุกๆท่านนะครับ ทีมงานหมอลองหมอลำเฮาอ่ะในคลิปนี้นะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับ กับวันพฤหัสที่ สิบ กันยายน เป็นจังไดแน่ครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่วงนี้หน้าฝนบรรยากาศ ฝนตกในบอนะครับ มีพายุมรสุมเข้าบ่นะครับทักทายพูดคุยกันได้นะครับ <coughs> อ้าวในคลิปนี้มาทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กันนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับ เลิกงานเมื่อวานผมก็มีโอกาสได้ไปที่โดมนะครับ พอดีไปเอาปลาร้านำปามนาด แล้วก็มีโอกาสได้ร่วม Happy Birthday ครูหมอนอิงนะครับ หรือว่าพี่สาวอีหลาอุ๋งอิงนะครับ ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงนะครับ เพิ่นก็อยู่นำกันมาจะสามปีนะครับถือว่าเป็นพี่สาวที่ข้างเคียง ก็ขอให้ครูหมอนอิงเพิ่นสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับ อยู่เป็นคู่บุญบารมีกับอีหลาที่นะครับ ตลอดไปถือว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นบรรยากาศอบอุ่นนะครับผมก็เลยได้สิบอกถึงบรรยากาศไปฮอดนะครับเมื่อวานช่วงไปฮอดโดมไปฮอดหน้างานป้าดเห็นนั่นอีหลาเพิ่นแบตเต็มครับอุ๋งอิ๋งแบตเต็มเพิ่นเทิงขึ้นซ้อมเต้นนำทีมงานเทิงอ่าแบบแบตเต็มบ่อยู่ซื่อๆหรอกครับด้วยความสนุกสนานร่าเริงสมวัยเพิ่นนะครับ สมกับฉายาลิงหน่อยเนาะเพราะว่าเห็นที่คลิปช่วงที่ซื้อไพ่คู่หมอนอิงนะครับอีหลาก็หน่วยมวนเฮฮานะครับ เห็นเพิ่นมีคลิปหนึ่งที่ผมได้ลงช็อตนะเบอร์ท่าเต้นเพิ่นนะครับ สมแล้วครับกับฉายาลิงหน่อย ก็เมื่อคืนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศอบอุ่นนะครับอบอุ่นเมื่อวานนี้ก็อ่าในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้คุยได้ สอบถามกับทาง สอทั้งสอนวดทั้งผู้จัดการ อ่าพ่อกันชัยนะครับผู้จัดการวงสองอ่าขอนะครับย้ำอีกกับในส่วนที่ อ่าวง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โปรสุดคุ้ม โปรน่ารักน่ารักเพิ่นว่า อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนนี้ราคา ไม่ถึงสามแสนนะครับไม่ถึงสามแสนนะครับตามระยะทาง จังไหนก็ทักเข้าไปได้ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แฟนเพจนะครับ อ่ะนะครับกับประชาสัมพันธ์ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เฮาแล้วครับสิบเก้าที่จะถึงนี้นะครับก็ งาน meeting นะครับ เหมือน ครั้งที่ผ่านมานะครับสำหรับวันนี้รอบนี้วันที่สิบเก้าแล้วก็ ยี่สิบก็เปิดฤดูกาลเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่บ้านแพงนะครับก็เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ถ้าหากท่านใดที่ไม่ สะดวกนะครับมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็ทักเข้าไปที่กลุ่มมีกลุ่มปิดนะครับทักเข้าไปได้ที่สาวน้อย เพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับราคา สองสามสี่นะครับสองสามสี่ นะครับทักเข้าไปได้สองวันสองวันนะครับสองวันทั้งสิบเก้าและยี่สิบนะครับจากนั้นก็ ไหลยาวๆนะครับบ่ไกลกันไม่ไกลกันมากไม่ไกลกันมากนะครับจากบ้านแพง บ้านแพงโกสุมมาที่ อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ในงานประเพณีแข่งเรือยาว ในฤดูกาลนี้นะครับประจำปีหกแปดหกเก้า ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ระยะทางก็จาก บ้านแพงมากำมะลาไสยก็ มามาทาง สารคามยางตลาดแล้วก็มากำมะลาไสยไม่เกินหกสิบกิโลนะครับ ระยะทางถ้าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มา งานเปิดฤดูกาลแล้วอยากมาเที่ยวชมงาน แข่งเรือยาวประเพณีของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของชาวอำเภอกำมะลาไสยก็มาได้นะครับมาต่อที่กำมะลาไสยเพราะว่ามีมหรสพชมฟรี นะครับเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา อาจังไหนก็เชิญชวนนะครับเมื่อวานก็เลยได้เว้าถึง บรรยากาศ ของที่โดมนะครับช่วงฝึกซ้อมบรรยากาศทั้งสองวงก็ซ้อมพร้อมกันก็ บรรยากาศอบอุ่นครับอบอุ่นวันนี้ก็ผู้บริหารบอสโจเพิ่นก็เดินทางมาตั้งแต่ กลางดึกแล้วครับเมื่อคืนเพิ่นก็กลับมานะวันนี้น่าจะถึงโดมแล้วนะครับวันนี้มีกิจกรรมอย่างนี้เราก็คอยติดตาม อ่าเบิ่งคลิป เสี่ยนนท์เพิ่นก็ชวนอยู่ดอกพี่สอมาบ่มื้อนี้นะครับ จังว่าเบิ่ง เบิ่งทิศทางก่อนนะครับเนาะเพราะว่าถ้าบ่มีภารกิจก็ ว่าจะไป เล่น ตอนแลงๆหลังเลิกงานนะครับเพราะว่าก็เดินทางไม่ไม่ไกลนะครับเนาะ อ่ะเมื่อวานนี้ก็ มีโอกาสได้ไปแล้วก็กินข้าวแลงนำกัน ถือว่าไป ร่วม Happy Birthday กับคุณครูหมอนอิงนะครับเอามาบอกบรรยากาศสู่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ ฟังกันนะครับเอาบรรยากาศช่วงนี้ก็ ตอนนี้กาฬสินธุ์ก็แดดจ้านะครับนี่ แดดแจ้งแดดแรงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ไส บรรยากาศ เป็นจังไดแน่นะครับเมียนมาคุยกันได้นะครับ วันที่สิบหกเออเมื่อคืนเห็นคุย กัน สิบหก อุ๋งอิ๋งน่าจะรับเชิญนะครับที่ชัยภูมินะครับตาม คุยเมื่อคืนวันที่สิบหกอุ๋งอิ๋งมี รับเชิญ คณะใดละเพิ่น เพิ่นเชิญ งานของ น่าจะเป็นคณะหมอลำนี่แหละครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดหรือท่านใดทราบข้อมูลก็เม่นมาแจ้งกันได้นะครับถือว่าแจ้งข่าวสารของทางวงเฮาทางอีหลานะครับคิวการคิวงาน วันที่สิบหกนะครับสิบหก สิบหกเพิ่นก็สิมา เราสิบเจ็ดต้องกลับมามาซ้อมสิบเจ็ด สิบแปดก็ เตรียมแล้วก็จะ เป็นงานของทางวงแล้วนะครับสิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ นะครับยังไงก็ ทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กันนะครับในคลิปนี้ สำหรับ ในส่วนของ งาน ฝากประชาสัมพันธ์ ไว้ อ่า เริ่มประชาสัมพันธ์นะครับงานของ พี่น้องชาวกำมะลาไสยงานของวัด วัดป่าดงบักไฟนะครับ ตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นงาน การกุศลนะครับเพื่อหารายได้ มา จัดซื้อจัดซื้อ ที่นะครับที่เพื่อที่จะ เพิ่มขยายพื้นที่ กับทางวัดนะครับในวันที่สิบเก้ามีนาคม เป็น ก็จะ มี มหรสพแล้วก็ ปิดวิกเพื่อการกุศลนะครับ ก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับเดี๋ยวผมจะได้เข้าเพราะว่าผมก็เพิ่งอันนี้หลายอย่างทั้งรักเพิ่งรักษาตัว เสร็จแล้วก็ได้ไปกราบพระอาจารย์นะเพิ่นเพิ่นให้ นัดคุยกันแล้วครับรอบรอบหนึ่งแล้วนะครับก็วางแผนไว้ว่า จะ มีจัดประชุมแล้วก็จะเชิญทางอำเภอตัวแทนท่านนายอำเภอท่านนายกอบต ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในชุมชนแล้วก็ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ทาง ผอ ผอรพสตนะครับร่วมประชุมคือเพื่อจะนำรายได้บางที่ก็ บางส่วนก็อาจจะไป สนับสนุนเป็นทุนการศึกษาเด็กหรือทาง สถานีรพสตโรงพยาบาลชุมชนนะครับสถานีอนามัยนะครับแล้วก็เพื่อจะ จัดสรรอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวก็จะนัดกันประชุมก็น่าจะภายในเดือนนี้นะครับน่าจะหลังจาก งานแข่งเรือ ยาวของอำเภอมาไสหรืออาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ ก็อาจจะเชิญทางอำเภอหรือตัวแทนอำเภอ นะเดี๋ยวจะได้ไปกราบพระอาจารย์ไปคุยแนวทาง แล้วก็ก็จะคงจำหน่ายบัตรแข็งนะครับเพราะว่า ฤดูกาลนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา มาทำการแสดงที่กำมะลาไสย ทั้งสาวน้อยหนึ่งและสาวน้อยสองนะครับรวมห้างาน ห้างานนะครับ ก็สาวน้อยสาวน้อยสามงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์สองงานนะครับ ก็ไล่ไล่ไปตัดงานแข่งเรือแล้วก็เดือนมีนาสาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ตำบลกำมะลาไสย เดือนเมษา สิบสองเมษาสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ตำบลเจ้าท่ากำมะลาไสย สาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่ตำบลดงลิงนะครับกำมะลาไสยแล้วก็ อีกห้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดือน พฤษภาเฮ้ยเมษาเมษาคือกันครับ หนึ่งสองของธันยาน่าจะพฤษภาไหมนะครับจะไม่ผิดก็เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานที่ห้า อ้าวถือว่า สาวน้อย ฟีเวอร์กับทางชาวกำมะลาไสยอันนี้จ้างข้ามปีนะครับเพิ่นจ้างไปต่อปีที่แล้วปีกายจ้างข้ามปี จังใดก็มาทักทายพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กันในคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางช่องสอนหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ในก็มีข่าวการข่าวงานหรือข้อมูลอันใดก็ทักทายพูดคุยมาเม่นกันได้ให้กำลังใจกันได้นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเสียงอาจจะ เพราะว่าพอดีอัดคลิปในรถนะครับ ช่วง ที่ จะใกล้เที่ยงเที่ยงนะครับพอดีจะออกไปมีภารกิจงานออกไปข้างนอก ก็เลยอัดคลิปลงทักทายพ่อพ่อ เอฟ ซี กันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ